สวัสดีครับ ผมนายนนทวงศ์ พายศิลป์ กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 วิทยาลัยประมงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิทยาลัยประมงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และด้านหลังของผมนี่ก็คือตึกอำนวยการของวิทยาลัยครับ และด้านขวามือของผมก็คือต้นพุทธอาภากร ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปลูกเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2551 ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำวิทยาลัย และด้านซ้ายมือของผมนี่ก็คือบอร์ดประมวลภาพกิจกรรมของวิทยาลัยประมงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ปีการศึกษา 2556 ซึ่งผมยังไม่ได้เข้ามาศึกษาในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 ซึ่งมันเป็นปีก่อนหน้าที่ผมจะเข้ามาศึกษา และที่อยู่ด้านซ้ายมือของผมอีกหนึ่งบอร์ดนั่นก็คือภาพกิจกรรมตอนการประชุมวิชาการองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ภาคใต้ครั้งที่ 36 ณ วิทยาลัยประมงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ซึ่งวิทยาลัยได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมวิชาการครั้งนี้ กับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ